สวัสดีครับ ยามบ่ายว่างๆก็ เรามาคุยกันเปลี่ยนความคิด เห็นและ ฟังแล้วเรา ได้ ร่วมกันแก้ไข พัฒนา ให้ ชีวิตเรายึดติดกับ ความถูกต้องและ ความจริง ก็บนโลกใบนี้นะครับ วันนี้ก็จะคุยเรื่องการแตกต่างกัน โลก พัฒนา เร็วเกิน คิด เกินคาดคิด จนเรา ตามไม่ทัน ทำให้ พวกเรานี้ สับสน วุ่นวาย มีความต้องการสูงความอยากได้สูงความอยากจะมี สูงความอยากจะรวยสูง มากทีนี้ ใช้ชีวิตแข่งขัน บนโลกใบนี้ บาง ที่พูดมานี้ ให้พวกเรา ช่วยกันชะลอตัวอย่าไปตาม การการพัฒนา เร็วเกินอัตราเกินไป เรา ขับไปตามความเร็วของ เทคโนโลยีสังคมยุคล้าสมัย จนเกินไป จนทำให้ พวกเราเสียหลัก กลางทางมาการเยอะแยะมาแล้ว ชีวิตการแข่งขันชีวิตการ อยากจะ ให้สังคมเห็น การโอ้อวด ทุกอย่าง บนโลกโซเชียล ให้ ผู้คน รู้ ว่า เรามี เรากิน อาหารดีเรามีรถดี เรามี บ้านใหญ่ มีทุกสิ่งทุกอย่างคือความร่ำรวยเพื่อ จะให้ สังคมยอมรับในตัวเรา แต่ถ้าเรา สำนึกมาสักนิดหนึ่ง ช่วยการ มอง ตัวเราเองและก็มองทางศาสนา และทางกฎหมายสักนิดหนึ่ง ก็เราจะ รู้ว่าคือ เรานั้น จอมปลอมใน บางส่วนในบางเรื่อง ที่ไม่ใช่ ความจริงนะครับ ยกตัวอย่างง่ายๆเช่น เรา มีรถเบนซ์ราคา สองล้าน เราเอามาจากไหน เรามีบ้านราคา สี่ห้าล้าน เราเอามาจากไหน ถ้าเรากู้ เราผ่อนไฟแนนซ์ อยู่แสดงว่าเรา ไม่ใช่ร่ำรวยที่แท้จริงแค่เขาเรียกว่า สถาบันการเงิน สถาบันธุรกิจจะเรียกว่ายกย่องผู้นี้คือ บุคคลที่มีเครดิต ที่มีเครดิต เขาย่อเราให้ว่าเรามีเครดิต สามารถสั่งหนี้สินได้ อยากได้อะไร สถาบันก็อุดหนุนไป อันที่แท้จริง ยุคนี้ ยุค โควิดระบาดทั่วโลก ผมดูแล้วหลายคน ที่มา ล้ม รถก็ถูกยึด ไม่สามารถที่จะผ่อนได้บ้านก็ถูกยึด ถูกฟ้องบังคับคดี เพราะ เศรษฐกิจโลกเรา ถอยหลัง เราจะไปโทษเศรษฐกิจมันไม่ได้ครับ เราต้องโทษตัวเองเพราะเรา ไม่พอ ไม่รู้จักไม่พอแล้ว ความอยากได้คือภาษาอิสลามว่า นัฟสู นัฟสูก็คือตอมะ ตอมะนี่สิ่งที่ศาสนาห้ามผมเองก็เคยผ่านมา ในรูปแบบนั้น ที่ จะมาคุย เล่าประสบการณ์เพื่อ ให้ทุกคนได้เรียนรู้ว่า ความสุขที่แท้จริง ไม่อยู่ตรงไหนมันต้องอยู่ที่ กับความจริงของชีวิตเรา ของความจริงที่เรามี ไม่ต้องไปพยายามถึงขนาดนั้น เราพยายามเพื่ออะไร เพื่ออยากให้โลกเห็น ให้สังคมรู้ให้สังคมยอมรับว่า เรามีดี เรานี่เด่นกว่าใคร ดีกว่าใครให้สังคมที่ไม่รู้จักเราที่แท้จริงนี้ยอมรับ เฉพาะหน้า เท่านั้น ลับหลังไม่มีอะไร อย่างสมัยก่อนเนี่ยผมเคยอยู่ ต่างจังหวัด เช่าแล้วไม่รู้ไปติดต่อเรื่องที่ดินเนี่ยมีคนขับด้วยคือว่าจอมปลอม ไปหลอกเขา ไม่ได้หลอกเขานะเราหลอกตัวเอง ที่จริงก็ไม่ใช่ความจริง ถ้าเราเอาสักนิดหนึ่งแล้วเรามาอยู่กับ ยุคนี้ ยุค โรคระบาดโรคไกลกับไกลจากสิ้นโลกตามที่ คัมภีร์กุรอานบอกตามที่ ศาสนา บอกว่า ใกล้เกียรมะและใกล้สิ ใกล้ที่สุดแล้ว จะเกียรมะจะสิ้นโลกอะไรแบบนี้ตามความเชื่อเฉพาะบุคคลนะครับเฉพาะศาสนา เราศาสนาอิสลามเรานับถือว่า ในแบบนั้น ทีนี้ เรา อย่าพยายามไปสร้าง ความเดือดร้อนให้กับตนเองให้มีความสุขแค่ความสุข เฉพาะหน้ากลับมา นอนไม่หลับมาดู บินไฟแนนซ์ตามอะไรตามตาม ไม่ทันนะครับ เอา เฉพาะที่ ความจริง ที่มีอยู่นี้ จะมีความสุขมาก เนี่ยจะมาเตือนสติในยุคนี้ บ้านเมืองอะไรเศรษฐกิจก็ไม่ค่อยดี ไม่แน่จริง อย่าเลย นี่คนเรานี่แปลกหนึ่ง ผิด ทาง ทางศาสนา โดยเราไม่รู้ตัวนี่ที่พูดเราไม่ได้พ่อพระนะไม่ได้เป็นตัวครูไม่ได้เป็นนักปราชญ์ คุยตามประสบการณ์ผมไม่ได้เรียน รู้ ศาสนา มากมาย แต่ผมศึกษา อยู่ทุกวันฮะ ชีวิตต้องมีการศึกษาและต้อง พัฒนามันต้องอยู่ให้ได้นะครับ ศาสนาเขาบอกว่า ผมเคยเรียนมาเขาบอกว่ามี เขาบอกว่า พระเจ้าเขา ไม่ยอมรับว่า สาวกของเขาฮัมโบเขา คนที่ ชอบโอ้อวด ในการเดิน action บนแผ่นดินของพระเจ้า เขาก็ไม่ยอมเลยนะ แต่ส่วนมากพวกเราในยุคนี้นะไม่ได้ว่าใครตัวผมเอง ครอบครัวผมเองลูกผมเองผมก็ด่าผมก็เตือน เพราะว่าชอบมีการโอ้อวดก็คือตะกบุร ที่บ้านกินข้าวกับบูดูจิ้ม ลูกสตอ ไม่มีอะไรหรอกกินกับปตาจิโก โหไปที่ร้านสักทีหนึ่งอ่ะ เออโฟสเซลฟี่เซลฟี่อะไรอีกให้เขาเห็นว่าเรา มีของกินดีให้เขารู้ว่าเรา มีเงิน ถ้าความคิดเจตนาเราคิดว่าจะโอ้อวด คือ บาปยังมหาศาล บาปยังมหันต์นะครับ แต่อยู่ที่ความเจตเจตนารมณ์ ที่คิดว่า เราทำนั้น เพื่ออะไร เนี่ยผมไม่เคยชอบเลยว่าเออ ครอบครัวผมไปโพสต์โพสต์นี้ไม่มีลูกสาวผมสองคนไม่มีในโพสต์เฟซบุ๊กเลยไม่เล่นเลย เล่นแต่ไม่โพสต์ อ่าเรื่องส่วนตัวเรื่อง อ่าเรื่องตัวโชว์ความสวยความอวดบารมีผู้หญิงนี่นะ <sighs> พูดเลยเหนื่อย เออไม่พูดดีกว่านะ บางทีเราตัวเองก็ส่องดู Facebook เหมือนกันว่าเออคนนี้สวยนะโอ้คิดลึกไปคิดลึกไป ทำคิดลึกนี่แหละไอ้ผู้โพสต์ <sighs> บอกไม่ถูกทุกคนก็รู้กันเพราะว่าคนเกิด มาทุกคนมีศาสนาประจำตัว จะรู้ไม่ต้องบอกว่าอะไรคืออะไร คือเราร่วมกันพัฒนาสักนิดหนึ่งว่า ยุคนี้ เรา พยายามลดความเร็ว ลดลดความเร็ว อย่าเกินกำหนด เราขับรถเร็วเกินกำหนดนี่อันตราย ตามที่มาตราที่ กฎหมายเขากำหนดก็พอไปถึงโดยปลอดภัย นะครับที่ถ้าเราตามเทคโนโลยีเกินไปนี่จะเสียหลัก ครอบครัวกลับมา บางครอบครัวกลับมาไม่ได้ทักทายกันเลย ไอ้ส่วนนู้นก็มุมนู้นไอ้นู้นอยู่มุมนี้คนละมุมไม่รู้แฉหาใครทำอะไรที่ไหน แต่แต่บางคนใช้เป็นเนี่ยสามารถสร้างรายได้ ในโลกโซเชียลทำมาหากินเลี้ยงครอบครัวได้ แต่บางคนนี่ทำให้เสียหลักเสียบ้านบ้านแตกแตกสลาย อันนั้นอยู่ที่เฉพาะบุคคลนะไม่ใช่ทุกคนนะครับคนที่มีจงใช้สติสักนิดหนึ่งพวกเรา ในยุคนี้ ถ้าเรา จะมีความสุขไม่ยากลำบากเดือดร้อนกับชีวิตและครอบครัว เราก็ความ ช่วยๆกัน ชะลอความเร็วในการขับขี่ หกสิบปีอันตราย นะฮะหกสิบปีอันตรายของเราเกิดมาจากประถมก็ไม่เกินหกสิบถ้าทำงานข้าราชการก็เกษียณแล้ว คืออยู่ในวัยชราอยู่เฉยๆแล้วนะ ถ้าเราเดินทางผิด เดินทางผิดพลาดเราก็จะ เสียหลักกลางทางไปไม่ถึงที่หมายถ้าเราไปถึงที่หมายจะไปด้วยลำบากด้วยช้ำใจ ก็ลำบากนะฮะก็ลำบากมาก ทีนี้เราต้องยึดติดศาสนา เป็นหลักและกฎหมายกำหนด ที่ศาสนาห้ามก็คือกฎหมายเขาห้าม ก็ควบคู่ไปพอๆกันทีนี้เราก็จะ ได้อยู่ อย่างมีความสุขพยายาม ดูแล ครอบครัวคนกลางข้างเคียงใกล้ชิด อย่างดีต่อการให้ความรักซึ่งกันและกันนะครับ สวัสดีปีใหม่ครับ